สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแอร์นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับลูกปลาทองที่ได้เพาะไว้นะครับว่า โตขึ้นหรือยังหรือ มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ ลูกไข่ไข่นะครับไข่ปลาทองสิงห์นะครับ ที่เพิ่ง รีดออกมาเมื่อเช้าเลยนะครับก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับพอดีเห็นปลามันไล่กันผมก็เลยจับออกมาดูก่อนนะครับว่าเป็นไงบังเอิญไข่เต็มท้องนะครับก็เลยทำการรีดน้ำเชื้อกับรีดไข่ออกนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ลูกปลาทองนะครับชุดแรกที่เรา เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับอยู่ในนี้นะครับ อายุก็น่าจะประมาณห้าวันนะครับถ้าทายไม่ผิดก็ประมาณห้าวันนะครับ เห็นไหมครับ วายตัวเล็กๆนะครับ ครับ นี่เป็นลูกปลาทองชุดแรกนะครับ อายุก็ประมาณห้าวันนะครับ จากที่เราลงคลิปไปล่าสุดนะครับตัวเล็กมากนะครับเล็กแทบจะมองไม่เห็น นะครับ กับหรือมันอาจจะมีน้อยก็ได้ นะครับ นะครับตัวเล็กมากเลยนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสนะครับ นี่ครับ ก็เพาะอยู่ในนี้ก่อนนะครับช่วงนี้ เปิดออกซิเจนเบาๆนะครับให้ นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกไข่ปลาทองนะครับไข่ปลาทองสิงห์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูไข่ปลาทองสิงห์กันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ได้รีดออกเมื่อเช้านี้นะครับ ไข่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับไข่นะครับ ไม่ได้ไปเกาะฟางเลยนะครับเพราะว่าเรารีดออกก่อนนะครับ ก็เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้คือชุดใหม่นะครับอัปเดตชุดใหม่ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู พ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ พ่อพันธุ์ นะครับ ตัวผู้ส่วนตัวเมียนะครับตัวเมียจะเป็นตัวนี้นะครับอ่า นี่ครับเป็นสิงห์ไฮบริดนะครับโอ้ดีดน้ำกระจายเลย นี่นะครับ นี่ครับอันนี้คือตัวเมียนะครับแม่พันธุ์ของเรา ครับผม ปล่อยน้องกลับไปนะครับ นะครับ อันนี้เป็นการแสดงนะครับ ไม่ได้เป็นไรนะครับ ดูครับเนี่ยครับ นี่ครับ มันก็ยังเป็นสิงอยู่นะครับ ยังอันนี้ยังอยู่กับการกักโรคอยู่นะครับ ครบแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ ก็หมดไปนะครับ ก็ได้ทั้งชุดใหม่แล้วก็ชุดเก่าที่กำลังเป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูการพัฒนาการของปลาทองและก็การเพาะปลาทองครั้งแรกของผมนะครับ เพาะโดยครูแอร์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูใน อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ว่า ปลาทองที่ผมเลี้ยงไว้จะ ออกลูกแผ่ล้านได้มากแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ